สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทั้งหลาย วันนี้สาวเมืองดอกลำดวนเอาพริกแล้วจ้าเด้อ เอาพริก ที่ขนเข้าบ้านปีของไอ้ปลายเดือนตุลาปีที่แล้วเนาะจ้าเนาะ เห็นอากาศมันอุ่น อากาศมันดี ก็เลยออกมาบำรุงเด้อจ้าเด้อ สิ่งที่สาวลำเมืองลำดวนจะบำรุงก็คือ มีฮอร์โมนไข่เด้อจ้าเด้อ ฮอร์โมนไข่ทำเอง นี่จ้า ฮอร์โมนไข่ทำเองเด้อจ้าเด้อ เป็นสีแดงกับสีเขียว บำรุงดอก หรือบำรุงต้นบำรุงทุกอย่างเนาะจ้าเนาะได้ทุกอย่างเนาะ สิ่งที่ผสมก็คือ มีไข่มีกะปิเด้อจ้ามีผงชูรสมีไอ้ นะเครื่องดื่มชูกำลัง อย่างละนิดอย่างละน้อยผสมกันแล้วก็เอาน้ำมาตากแดดก่อนเด้อสามมื้อจ้า ให้มันไอ้น้ำมัน ร้อนรู้สึกว่ามันอุ่นก่อนจังซี่นะ ให้ ให้มาตากแดดสามมื้อเราจั่งค่อยเอาพวกไข่พวก กะปิผงชูรส มาผสมเข้ากัน เครื่องบำรุง ตีตีเข้ากันเด้อจ้าเด้อแล้วค่อยมาหยอด มาหยอดไอ้ ขวดละสองช้อนโต๊ะเนาะจ้าเนาะ จะเอาใส่น้ำเด้อจ้า มาอยู่ดีก็เรียนรู้ทุกอย่างเด้อจ้า โอ้ยกินสุดยอดเลยพี่น้อง แต่เบิ่งเด้อปีนี้ว่าพริกข่อยมันจะดกบ่ สุดยอดกิน ขิงกระซ้ายก็มีสองกระถางเด้อจ้าขิงกระซ้ายก็มีสองกระถาง นี่ขิงกระซ้ายก็มีสองกระถางเด้อจ้าเด้อนี่ มีสองกระถาง ถ้าเบิ่งเด้อหัวปีนี้มันจะดกบ่ พอเราผสมน้ำแล้วเราก็เอา หดใส่พริกเนาะจ้าเนาะ หดพริกเด้อจ้าเด้อ หดพริกหดดอกหดใบมันนำเด้อจ้า หดขิงกระซ้ายนำถ้าเบิ่งว่าหัวมันจะหลายบ่เด้อ